ผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ บทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ ขอเสนอเรื่อง รู้จักใช้ได้ประโยชน์ ท่านผู้ฟังครับ มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนตระหนี่ ไม่เคยให้อะไรอะไรแก่ใครๆเลย จึงได้รับการขนานนามว่า อทินนะ ปุปกะ เขามีลูกชายสุดที่รักเพียงคนเดียว แม้เศรษฐีประสงค์จะให้เครื่องประดับแก่ลูกชาย ครั้นจะจ้างช่างมาทำเครื่องประดับให้ก็เกรงจะเสียค่าจ้าง จึงนำทองมาทุบเป็นเนื้อเกลี้ยงเกลี้ยงเรียบเรียบ ด้วยตัวเอง ทำเป็นต่างหู มอบให้ลูกชายประดับตกแต่ง ผู้คนจึงตั้งชื่อให้ลูกชายของเขาแบบล้อเลียนว่า นายมัทธกุณฑลี หรือ นายต่างหูเกลี้ยง ต่อมาลูกชายเกิดเจ็บป่วย ด้วยเหตุที่เศรษฐีเป็นคนตระหนี่ จึงไม่เชิญหมอมาเพื่อทำการรักษาด้วยเกรงว่าจะเสียทรัพย์ เมื่ออาการเจ็บป่วยกำเริบหนักขึ้นถึงขั้นวิกฤต จึงเชิญหมอมาเพื่อทำการรักษา ท้ายที่สุด อาการกำเริบหนักจนยากจะเยียวยา เศรษฐีจึงอุ้มลูกชายให้มานอนระเบียงหน้าบ้าน ด้วยเกรงว่าผู้มาเยี่ยมคนป่วยจะเห็นทรัพย์สินมากมายและลักขโมยสมบัติของตน และในที่สุดลูกชายก็ถึงแก่ความตาย เศรษฐีเศร้าโศกเสียใจยิ่งนัก ยืนร้องไห้ พิลี้พิไล ลำพึงลำพันณป่าช้าสถานที่เผาศพของลูกชายดังกล่าว ท่านผู้ฟังครับ จากเรื่องนี้ได้ให้ข้อคิดสามประการคือ หนึ่ง ทรัพย์สมบัติเป็นของภายนอก เป็นสิ่งอำนวยความสะดวก เมื่อแสวงหามาได้แล้ว ควรรู้จักใช้ โดยยึดหลักทางศาสนาที่ว่า บุคคลพึงควรสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และพึงสละได้ทุกอย่างแม้กระทั่ง ชีวิตเพื่อ รักษาธรรม สอง การรู้จักแบ่งปัน เป็นหนทางให้เกิดความรักใคร่ผูกไมตรีกับผู้อื่น คนที่ไม่เคยให้อะไรแก่ใคร ย่อมไม่มีโอกาสลิ้มรสความปิติ หรือความสุขจากการให้ สาม คนเราขณะมีชีวิตอยู่ ควรเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ตนเอง คนในครอบครัว และคนอื่นๆ ตามสมควร ท่านผู้ฟังครับ ทรัพย์สินเงินทองที่แสวงหามาได้จากการทำงานหนักมาตลอดชีวิต แม้จะมีมูลค่ามากมาย จะเสื่อมค่าลงทันที หากไม่รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า แก่ตนเอง คนอื่น และแก่สังคม ดังนั้นจึงหมั่นเตือนตนอยู่ตลอดเวลา ดังคำกรที่ว่า ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ผมผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ